มิวสิกชอบใส่ไหมครับ ชอบใส่ไหมครับ จริงเหรอ อ๋อโอเค โอเค
เห็นมิวสิกมีของขวัญจะมอบให้น้องเยอะแยะเลย เรามามอบให้น้องกันไหม
เตรียมของขวัญนะคะ
Thầy Music mang giở quà cho Hùng, nên là bây giờ mọi người sẽ mang quà tặng cho Hùng một xíu ha.
ได้เลยค่ะ ต่อแถวกันมาให้น้องได้เลยนะคะ ขอเวลาที่รวดเร็วเนาะ ค่ะเชิญค่ะ คิวที่1ค่ะ คิวที่2ค่ะ คิวที่3ค่ะ
Mời từng nhóm các bạn lên tặng quà.
เตรียมเลยนะคะคนต่อไปเตรียมไว้เลยนะคะ ท่านต่อไปเชิญได้เลย
ต่อไปค่ะ
อุ้ยของขวัญค่อนข้างเยอะนะคะ จะมีใครช่วยรับจากฟังหงได้บ้าง คุณแม่ท่านนี้มาได้หลายพวงเหลือเกิน เชิญค่ะ เชิญค่ะ หงรักแม่ไหมคะ
Hùng.
รักมาก
เย้
รักภรรยาครับ ภรรยาคุณมิวสิก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ภรรยาของผม
มีใครจะมอบอีก
ใครจะมอบอีกโอ้แถวยาวมาก แถวยาวมาก นี่มีการเต้นออกไปรับช่อด้วยเป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะผู้ชายคนนี้
เก่งมาก
คิวต่อไปค่ะ
ให้ได้แค่ของขวัญนะคะห้ามหอมนะคะเดี๋ยวโดนหยุม
ว้าวอันนี้ PS อันนี้แบบใหม่แบบสับ ว้าวโอ้โหขวดใหญ่มากนะคะ
กล้องอันนี้บันทึกไว้ใช่ไหมบันทึกไว้ใช่ไหม
ค่ะ
save ไว้อยู่ใช่ไหม
วิไม่ดูถึงหรือเปล่ามีบันทึกค่ะ
อุ้ยของขวัญเยอะมากๆเลยปลื้มใจแทนquanghungมากๆเลยนะคะที่มีคนรักเยอะขนาดนี้จะกลับยังไงเนาะ ยินดีมากๆค่ะเดี๋ยวพี่ยุจะแกะทุกอันเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ให้น้องใช้ในวันที่มาในครั้งต่อไปดีไหม ไม่ทุกคนเงียบหมดเหมือนกลัว เราคิดไว้แล้วว่าเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นเราถึงได้เตรียมพี่กาดไว้ถึง 2-3 คน เชิญค่ะ
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญพี่แหม่มค่ะ นี่แหละค่ะเมนเรา เมนเราไม่เหมือนใครและก็จะไม่มีใครเหมือนด้วย เชิญค่ะ เชิญคนต่อไปเลยนะคะ เชิญคนต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำกิจกรรมต่อไปนะคะ
ระวังโดนหมิวด้วยนะคะ
ทำเวลาหน่อย คนต่อแถวเยอะอยู่ ทำเวลา
รบกวนช่วยทำเวลาด้วยนะคะ ทำเวลาด้วยนะคะเรามีกิจกรรมต่อไปอีกยาวมากๆเลยค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เรายังจะมีจับลัคกี้ดอของฝั่งโซน B ด้วยนะ แล้วเรายังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับโพแม่และโพเมีย วิเกิดอะไรขึ้น
ยาวเหลือเกิน
มัสเมลโล่เหรอคะนั่น เชิญค่ะเชิญคนต่อไปได้เลยนะคะ เต็มไม้เต็มมือกันแล้วตอนนี้
โทรศัพท์ใครเนี่ย
รู้สึกว่าคนนี้คนจะเล็งเยอะมากเลยนะคะ
จุบไม่ได้ค่ะ
ค่ะใกล้หมดหรือยังคะใกล้หมดหรือยังคะ
รบกวนไม่ถ่ายรูปนะคะทำเวลาหน่อยค่ะ
เหลืออีก2 คิวนะ
เรามีช่างภาพถ่ายให้บอกเขา
เรามีช่างภาพถ่ายให้อยู่นะคะเดี๋ยวเราเอาไปปาไว้ในบ้าน
ใครถือก็ได้ เต็มไม้เต็มมือ
คนต่อไปได้เลยค่ะรบกวนทำเวลาหน่อยนะคะน้องยังร้องเพลงอีกหลายเพลงค่ะ
เอาโบให้น้องเหรอเอาโบให้น้องใส่ เอาโบให้น้องเหรอ
ชอบโบเขามากเลยอ่ะ ชอบโบเขามากเลย
หงรักแม่
เชิญคนต่อไปได้เลยนะคะ
Hùngรักแม่
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้
เชิญคนต่อไปเลยค่ะโอ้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  เชิญคนต่อไปโอ้ว้าว คนนี้ก็จะไม่ธรรมดานะคะหูมองตรงไปด้านหน้าค่ะหูลูกมองหน่อยลูก Beautiful beautiful มาคนสุดท้ายค่ะกรี๊ดเลยจ้า
พอค่ะพอ
รักเลยหยุ่มหัว
รักแหละ
โอเคนะคะให้เสร็จแล้วเนาะ อ้าวอ๋อพี่ไปทางนั้นเลยเหรอ รักนะจุ๊บจุ๊บ เพลงต่อไปนะคะ เพลง หุงยังต้องเหลือร้องเพลงอีก
หูไม่ยอมวางของขวัญ
หุงเขาไม่ได้วางของขวัญเนาะเขาจะร้องเพลงด้วยแบบนี้เลยนะคะ กลายเป็นหุงสามขวบไปเลย
Hùng có thể đứng với cái thứ này và hát được không hay là?
โอเคโอเคโอเค อ้าว งั้นเรามอบเวทีให้กับquanghungmasterdเลยนะคะ
เห็นไหม ไม่ยอมจะวาง
ขอเวลานิดนึงนะ
เพราะว่า
ครูพี่ไหว้แหละ
ใช่ค่ะออกมา
เอาออกนิดนึงนะลูกนะ มันไม่ไปไหนมาเป็นโลกยังอยู่ค่ะ ไม่ไปไหนค่ะไม่มีใครเอาไปนะลูกนะ ครูบอกไม่เข้าใจ ขอเวลานิดนึงนะคะ ระวังอย่างเต็มที่ งั้นเราขอมอบเวทีให้กับquanghungmasterdเลยค่ะ